ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะได้ลองจรวดทางเรียบ เป็น The ยู เอฟ โอ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ฟุตที่ติดเครื่องเกือบ ห้าร้อย แรงม้าเลยครับ ผมคิดว่าความเร็วน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า หกสิบ น็อตขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมและน้องรถ โฟร์ wheel ของผม เตรียมตัวที่จะลาก The ยู เอฟ โอ ที่มีแรงม้าเกือบ ห้าร้อย แรงม้า จะไปทดสอบที่อ่าวประจวบตามไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางการลากเจ้า ยู เอฟ โอ กับเครื่อง สองร้อยยี่สิบห้า คูณ สอง นะครับ เป็น สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ไปอ่าวประจวบตามเคยนะครับ เรามาคุยกันแก้เบื่อกันดีกว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้เอา The Pegasus สองท้องนะครับ ลงน้ำกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ หลายท่านถามผมว่า เฮ้ย แรงม้ามันน้อยไปหรือเปล่า ก็งบเรามีแค่นี้ครับ ก็เลยใส่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวนะครับ ผมกับเพื่อนที่เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์คุณเคิร์ตเนี่ย เรามีงบกันพอประมาณก็เลยใส่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวเข้าไป ความเร็วที่เราทำได้นะครับ คือ ยี่สิบสาม น็อตนะครับ สำหรับพวกเราก็คือพอใจแล้ว เพราะว่าเราสองคนจะเอาไปทำทัวร์ล่องในอ่าวนะครับ เพื่อทำเป็น charter นะครับ เหมาลำ ส่วนเมื่อวานหมาดๆ คือเอา The Tropical นะครับ ที่แปลว่าเขตร้อนเป็นเรือใบนะครับ สามสิบหก ฟุต กว้าง หกเมตรห้าสิบ อ๋อ The Pegasus เนี่ยกว้าง สี่เมตรยี่สิบ นะครับ เอ้ย สี่เมตรสี่สิบ รวมราวสแตนเลสแล้วนะครับ The Pegasus เนี่ยกว้าง สี่เมตรสี่สิบ The Tropical เป็นเรือใบสองท้องนะครับ สามสิบหก ฟุต กว้าง หกเมตรห้าสิบ เอาลงน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วเราไปจอดที่อ่าวประจวบเรียบร้อย เตรียมตัวที่จะส่งออกไปต่างประเทศนะครับ โดยตอนนี้ก็รอเอกสารนิดหน่อยของกัปตัน ผมไม่ได้ไปส่งเองนะครับ แล้ววันนี้เราทดสอบ The ยู เอฟ โอ ลำข้างหลังข้างหลังผมนี่แหละครับ เป็นเรือของลูกค้า ซึ่งผลิตลำนี้นานหน่อย เพราะว่าหลายๆปัจจัยทั้งเครื่องยนต์ทั้งอะไรที่เป็นมือสอง second hand แล้วก็ผมก็มีช่างเองนะครับ ลูกค้าก็ซื้อเครื่องถูกมา เราก็เลย modify เครื่องทำ tear down ต่างๆ ให้เรียบร้อย ตอนนี้พร้อมแล้วสั่งอะไรของบริษัท Honda มาเรียบร้อย เครื่องติดแล้ว เราไปทดสอบที่อ่าวประจวบ ผมคาดการณ์ว่าความเร็วจะได้ หกสิบ น็อต หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่คิดว่าอาจจะเร็วกว่านั้น แต่ผมบอกแล้วครับ ผมเด็กสร้างเรือ ไม่เคยขับเรือเร็วกว่า หกสิบ น็อตครับ กลัวครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดินทางไปอ่าวประจวบครับ
A few moments later.
ฮ่าฮ่าเหมือนเปิดวาร์ปนะครับ ผมลากเจ้า ยู เอฟ โอ ลำ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าหรือว่า สองร้อยยี่สิบห้า สองตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่นัท อ่า เราลากมาถึงอ่าวประจวบเรียบร้อย เดี๋ยวลงน้ำทะเล ไปดูว่าจะ หกสิบ น็อตหรือเปล่า ขณะนี้นะครับทีมงานของ เรา ได้ปลดเบลต์ต่างๆ แล้วก็ลากเรือลงมาที่ริมหาดนะครับ ปกติเราจะต้องวิ่งไปที่ใกล้ๆเขาช่องกระจก เพราะว่าน้ำตรงนั้นลึก แต่วันนี้ไปไม่ได้ เพราะว่ามีการสร้างเขื่อนตรงนี้ ผมก็เลยตัดสินใจกับทีมงานว่าผมจะลงตรงนี้นะครับ น้ำอาจจะตื้นนิดนึง แต่ก็พอลงได้ เมื่อกี้เราลากลงมาแล้วก็วิ่งเลาะหาดมานะครับ วันนี้ไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับ
A few inches later.
ลองลงไปเทสเรียบร้อยนะครับ พอดีเครื่องมีปัญหานิดหน่อยก็เลยต้องเอาขึ้นมา นี่ก็ลากกลับกันอยู่นะครับ อยู่ที่อ่าวประจวบ กลับฐานบัญชาการก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ค่อยลงมาเทสกันอีกที วันนี้พักเหนื่อยก่อนดีกว่า ลอยอยู่กลางทะเล ตั้งนานเกินไปแล้ว
Tomorrow. Day two.
โอ้ยเป็นเช้าวันใหม่ ที่ทรหดอดทนนะครับ หลังจากเมื่อวานซ่อมเครื่องกันไป ตอนนี้ ยู เอฟ โอ สองร้อยยี่สิบห้า สองตัว ลงน้ำเตรียมทดสอบอีกรอบนะครับ แรงม้ารวมแล้วเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ไปดูว่าจะ ได้กี่น็อต แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ น็อตนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังจะเอา ยู เอฟ โอ เข้ามาให้ผมละ นะฮะ ลำนี้ ผลิต อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน แต่ว่าซ่อมเครื่องอยู่อีก สามสี่ เดือนเลยนะครับ นานหน่อย นะฮะ เดี๋ยวดูว่าเครื่องคุณลุงเนี่ยจะโอเคไหมนะครับ เข้ามาแล้ว มารับผมแล้ว น้ำก็เมื่อวานก็ลงเยอะนะครับ ก็เลยยกเลิกการทดสอบ วันนี้ เรียบร้อยพร้อม นี่ครับ The ยู เอฟ โอ มีเรดาร์ด้วยนะครับ ขึ้นมาบน The ยู เอฟ โอ เรียบร้อยนะครับ กัปตันโตโต้มารับ แล้ว เราใช้เครื่อง สองร้อยยี่สิบห้า ที่บอกไปนะฮะ สองตัว ตอนนี้ก็ตั้งรอบกันอยู่นะครับ เรือ ครอบครัวนะครับ The ยู เอฟ โอ อาจจะมีเสียงปี๊ดปี๊ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องลบเซ็นเซอร์ ตอนนี้เดี๋ยวไป เพื่อเตรียมไป ทดสอบกัน เอ่อตั้งรอบกันใหม่อยู่นะครับ ตอนนี้หนุ่มๆชาวซีแมน เครื่องเก่าหน่อยเราก็ต้องทำใจนะฮะ สองร้อยยี่สิบห้า สองพัน กว่าชั่วโมง กัปตันโตโต้กัปตันแบงค์กำลังเตรียมตั้งรอบ เพราะว่าเบาดับเบาดับเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนู้นก็เขาช่องกระจกนะฮะ นี่กัปตันหมัดบังหมัดนะครับ เรามี สามสี่ กัปตันอยู่ในบริษัทเรา นะฮะ ต้องวอร์มรอบก่อนนะครับ เครื่องค่อนข้างเก่าหน่อย ตอนนี้รอบ สามพัน นะครับ กัปตันแบงก์ก็ซ่อมเรียบร้อย รอบ สามพัน ฮ่าฮ่า ยอดเลยครับ วันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า สองสองห้า Honda สองตัว ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ คบเด็กสร้างเรือนะครับ วันนี้ลาไปก่อน แหมเครื่องลุงเล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ